ซึ่งน้องควายที่นี่ก็มีความสามารถพิเศษด้วย เจ้าแก้วนะคะ เป็นพ่อพันธุ์ของที่นี่ค่ะ สามารถพยักหน้าได้ ส่วนแม่แหวนเป็นแม่พันธุ์ค่ะ สามารถยิ้มได้นั่นเอง ในช่วงพักทานอาหารกลางวันนะคะ ถ้าใครทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเดินย้อนกลับมาชมโซนพิพิธภัณฑ์เรือนไทยของเราได้เลยค่ะ ซึ่ง ขอเตือนภัยชาวนาทะเบียนกับกรมการข้าว ถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่คือข้าวเหนียว ถ้าลงท้ายด้วยเลขคี่คือข้าวเจ้า แต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะลงท้ายด้วยเลขคี่ค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขตภาคกลาง ก็จะเหมาะกับการปลูกข้าวเจ้าซะมากกว่านั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องยาวๆตรงนี้นะคะ ที่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่ทางด้านบนนะคะ เป็นเครื่องรดน้ำกล้าแผ่นที่เรานำเข้ามาจากไต้หวันในการทุ่นแรงงานคนในการรดน้ำ ในแต่ละวันเราก็จะรดสามช่วงด้วยกันค่ะ เช้ากลางวันเย็น แต่ถ้าวันไหนอากาศร้อนเราต้องเพิ่มช่วงในการให้เด็กและเยาวชนหรือว่าคณะที่เข้ามาศึกษาดูงานนะคะ สามารถจองกิจกรรมเสริมกับเรามาได้ ตรงนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือเป็นฐานกิจกรรมดำนา เป็นการทำนาของคนไทยในสมัยก่อนนั่นเอง ถ้าทางคณะจองกิจกรรมมาก็จะให้ลงไปด้วยเท้าเปล่าและใช้สองแรงมือในการปักดำค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พาทำพร้อมกับบรรยายนั่นเอง ซึ่งโซนถัดมานะคะ ตึกสีส้มนี้นะคะ เป็นศูนย์วิจัยข้าวเฮียชัยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังมีการพัฒนาคิดค้นวิจัยเป็นพันธุ์ข้าวของตัวเอง ก็จะมีแกบเสาที่ข้าวดำแล้วก็หน้าดินนั่นเองค่ะ ในหนึ่งไร่ก็จะใช้อยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า แผ่น เกษตรกรมารับไปก็สามารถนำไปใส่ในรถปักดำได้เลย ใส่ลงไปทั้งแผ่นเลยค่ะ รถปักดำจะทำงานโดยอัตโนมัติเอง จะแยกต้นกล้าต่อหนึ่งการปักดำก็ไม่เกินหนึ่งต้นต่อ เอ่อ ไม่เกินสิบต้นต่อหนึ่งหลุมค่ะ ก็จะยาวที่พร้อมต่อการปักดำก็จะไม่เกินสิบห้าวันค่ะ ก็จะยาวอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนค่ะ ก็พร้อมที่จะนำไปใส่รถปักดำได้เลย บุรีรัมย์ทำไหมคะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวเหนียวไหมคะ ข้าว อ๋อ แต่แต่เป็นนาปีส่วนใหญ่ น้อยใช่ไหม